กลัวติดดอยอ๋อ กลัวโดนบริษัทเท กลัวซื้อแล้วมีรุ่นใหม่มาดีกว่ารบกวนแอดช่วยแนะนำหน่อยครับ โอ้โหกลัวเยอะนะเนี่ย กลัวประมาณ3กลัวเลยนะเท่าที่ผมอ่านดูเอาทีละอย่างแล้วกันนะครับว่าแต่ละอย่างที่คุณ พัฒนาลูกค้าฟตตกลัวเนี่ยมันผมจะแนะนำยังไงบ้างเนาะ อันแรกเลยกลัวติดดอย กลัวติดดอยเนี่ยผมมองว่า จังหวะนี้นะจังหวะช่วง timing นี้แล้วก็ช่วงปี 2025 เนี่ยผมว่า น้อยมาก คือ ใช้คำว่าเลิกกลัวได้เลยก็ได้คือถ้าอยากรู้ว่ารุ่นไหนมีโอกาสดอยดูช่องผมก็ได้นะครับประมาณนั้น คือหลายๆ รุ่นที่ทำนายไว้มันก็ส่วนใหญ่ก็จะถูกหมดนั่นแหละจริงๆก็ไม่ได้มี special อะไรมาก จริงๆมันดูแค่ราคาที่จีนเทียบกันนะครับ อยู่ในรุ่นที่นำเข้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รุ่นไหนมันห่างมันก็มีโอกาสจะดอยนะครับประมาณนั้น ถามว่ากลัวดอยควรต้องกลัวไหมจริงๆปีนี้ไม่ควรต้องกลัวแล้วครับ คือถึงดอยหนึ่งเลยคือดอยก็ดอยไม่เยอะหลักหมื่น นะครับ คุณซื้อสินค้าหลายๆอย่างที่ไม่ใช่รถยนต์เนี่ย จริงๆพอผ่านไปแป๊บหนึ่งเนี่ยยังไงมันก็ลงอยู่แล้วนะครับปกติเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงดอยก็ดอยไม่เยอะเพราะว่าแต่ละ segment เนี่ยมันจะมี range ราคาของมันหมดแล้วนะสังเกตไหม นะครับไล่มาตั้งแต่กลุ่มรถไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับไซส์แบบว่า city car อะไรก็จะอยู่ไม่เกิน 400,000 ถูกไหมพวกอูหลิงบิงโก พวกวนซิตี้อะไรประมาณใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็กลุ่มจะประมาณอีโคคาร์หน่อยก็ประมาณไม่เกิน 600,000 หรือว่า 600,000 นิดๆอย่าง BYD Dolphin อย่าง Aion UT อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมี range ราคาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พวก segment ที่เป็น SUV นะครับพวกที่เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid ทุกอย่างมี range ราคากำหนดหมดแล้วไม่เหมือนยุคแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตไหมว่ารุ่นหลังๆมาไม่ค่อยตั้งราคาโดดครับอย่างเช่น Deepal S05 เห็นไหมเมื่อก่อนเขา Deepal เขาจะตั้งขึ้นชื่อว่าตั้งราคาค่อนข้างจะไม่เกรงใจใครนะ ทีนี้เห็นไหมพอตั้งราคามาจริงๆผมมองว่า Deepal S05 ตั้งราคามา น่าคบกว่า MG ด้วยซ้ำนะครับอันนี้พูดตรงๆนะMG S5 ที่เป็นตัว BSUV นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดอยเนี่ย ผมว่าน้อยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเยอะอันที่สองกลัวโดนบริษัทเท กลัวโดนบริษัทเทเนี่ยควรจะเป็นประมาณปี 2023 2024 เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันยังไม่ออกลายนึกออกไหม คือถ้า ย้อนไปดูคอนเทนต์เก่าๆของผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าปีเนี้ยปี 2025 เนี่ยเป็นปีที่สำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่า หมายถึงว่าการแข่งขันนะทุกที่ที่มีการแข่งขันนะมันจะมีคนแพ้กับมีคนชนะ นะครับแล้วถ้าใครแพ้ก็ต้องจากไปมันเป็นเรื่องปกติของการแข่งขันนะเพราะฉะนั้น ปีนี้เราจะเห็นหลายๆแบรนด์ที่ตายไปหรือว่าจากหายไปหรือออกอาการประมาณนั้น ผมเชื่อว่าชาวช่องน่าจะรู้ได้ว่าเป็นแบรนด์ไหนผมไม่พูดแล้วกัน เพราะฉะนั้น ปีนี้ไม่ควรจะกลัวบริษัทเทครับถามว่าทำไมคุณก็รู้แล้วนี่ว่า แบรนด์ไหนเสี่ยงมากแบรนด์ไหนเสี่ยงน้อยเพราะฉะนั้นนะคุณก็เลือกซื้อกับแบรนด์ที่เสี่ยงน้อยประมาณนั้น คือผมบอกไม่ได้หรอกว่า บริษัท A จะเทบริษัท B จะไม่เทครับแต่ว่ามันสามารถดูได้จากดัชนีหลายๆอย่างนะครับประมาณนั้นเชื่อว่า ชาวช่องดูออก อะไรบ้างอ่ะดูจำนวนโชว์รูม ดูรถโมเดลใหม่ที่เขาเปิดตัวมาดูการตั้งโรงงานในประเทศไทยนะครับ คืออย่างน้อยบริษัทที่ ตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยยังไงเขาก็อยู่ยาวกว่า บริษัทที่ไม่ตั้งอ่ะมันก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่าอยู่แล้วปกติคนลงทุนหมื่นล้านอย่างเงี้ยอยู่ดีเขาจะไปปีเดียวเลยไหมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมจนกว่าเขาจะคืนทุน กับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ไม่ลงทุนเลยอะไรประมาณเนี้ย คุณก็น่าจะรู้ว่าความเสี่ยงคืออันไหนมันเสี่ยงน้อยกว่าครับประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่กลัวอย่างที่สองนะ อะไรอย่างที่สาม กลัวซื้อแล้วมีรุ่นใหม่มาดีกว่า โอ้โหอันนี้ยากเลยนะครับมันเป็น สัจธรรมไหม คือรุ่นใหม่มันก็ต้องไฮเทคกว่านะครับ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ปี 2024 ถึง 2025 ช่วงนี้อันตราย เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดอย่างที่บอกคือพวกแบตเตอรี่ก็จะเป็น gen 2ละ พวกเทคโนโลยีการชาร์จก็จะเป็นอีก gen หนึ่ง นะครับข้ามจาก 400 โวลต์ไปเป็น 800 โวลต์อันนี้น่ากลัว ครับแต่หลังจากปี 2025 เนี่ยคือถ้าคุณกลัวเรื่องของรุ่นใหม่มาดีกว่าจริงๆคุณก็พอดูออกแล้วว่าอะไรที่มันเริ่มนิ่งแล้วสังเกตไหม รถไฟฟ้าคือมันจะเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดแค่ช่วงแรกๆนะครับหลังๆมาจะเริ่มนิ่งแล้วเห็นไหม อย่างเช่นอะไรล่ะอย่างเช่นขนาดแบตเตอรี่แล้วก็ระยะทางในการวิ่งของแต่ละ segment มันจะอยู่ประมาณนี้แหละ มันจะไม่มีแบบโดดไป800กิโลเมตร 1,000 กิโลเมตรอะไรประมาณนี้มันจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เรื่องของการชาร์จอะไรประมาณนี้คือ คุณก็ซื้อ800โวลต์จบอยู่ได้อีกประมาณ 4-5 ปีอะ800โวลต์นะครับ อันนี้คือในเรื่องของถ้าคุณกลัวเรื่องของตกรุ่นแล้วก็รุ่นอื่นมี สิ่งที่ดีกว่ามาแทนประมาณนี้ นะครับ ซื้อรถที่วิ่งเกิน500กิโลซื้อเทคโนโลยีการชาร์จ800โวลต์ นะครับ ส่วนเรื่อง ระบบช่วยขับพวก ADAS ผมว่ามันก็เต็มที่แล้วล่ะมันก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับคือไม่น่าจะมีใครเกินเทสลาหรอกตอนนี้ นะครับสรุปคือ สิ่งที่คุณกลัวมา3อย่างก็ผมก็แนะนำไปแล้วนะจริงๆผมมองว่า ไม่น่ากลัวครับสิ่งที่คุณพูดมานะทั้ง3อย่างนะครับคุณ พัฒนาลูกค้าฟตต.สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมในมุมมองผม ในการซื้อรถไฟฟ้าครับ ที่ชาร์จ DC คือถ้าคุณอยู่คอนโดมีเรื่องที่ต้องคิด <laughs> อีกเยอะมีเรื่องที่ต้องวางแผนอีกเยอะถ้าคุณซื้อรถไฟฟ้า แต่ถ้าคุณอยู่บ้านผมว่าโอเคคุณชาร์จบ้านเป็นหลักไม่กระทบมากแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณชาร์จ station ที่เป็นเอกชนเป็นหลักเนี่ยผมว่ายังคงน้อยอยู่ นะครับเทียบกับ จำนวนรถที่ขายออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องกลัว ที่ผมมองนะแล้วก็เรื่องรองก็คือ เรื่องของอะไหล่ เวลาชนทีนึงเนี่ย ซ่อมนานแค่ไหนอันนี้ก็น่ากลัวนะครับ ประมาณนั้นเป็น2สิ่งที่ผมมองว่าน่ากลัวนะว่ายังไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่3อย่างที่พิมพ์มานะครับลองดู นะครับในระหว่างการรับชมคลิปแบบเพลินๆนะครับเพื่อนๆสามารถแวะกดดูกดช็อปได้ที่หน้าจอโดยตรงหรือลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับแอดรอรับชมฟังข่าวสารยานยนต์ไฟฟ้าครับเป็นประจำครับ คุณมานานะฮะบอกว่า Deepal S07 ตัวชาร์จเร็วมาเมื่อไหร่ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ จริงๆก็ยังไม่ได้มีข่าวชัดเจนว่าจะมาหรอกแต่ผมว่า ก็ยังเชื่อว่าจะมาภายในปีนี้แหละนะครับ ภายในปลายปีนี้แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังๆเนี่ยในกลุ่มที่เป็น CSUV ใน range ราคา ล้านต้นเนี่ย เข้ามากันเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยโหดๆทั้งนั้นนะ โหดๆในที่นี้หมายความว่าเป็นเรื่องอะไรเรื่องของเทคโนโลยีการชาร์จ เรื่องของ ระยะทางในการวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถือได้ว่าถ้าดู2เรื่องนี้นะ S07 จะค่อนข้างจะเป็นรองคู่แข่งพูดตรงๆอะนะ ใครบ้างล่ะ ก็ถ้าล้านต้นๆก็จะมี ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่ก็ BYD Sealion 7นะครับชาร์จ150กิโลวัตต์ในขณะที่ Deepal S07 ยัง88อยู่เลยนะครับ MG IM6 ล่าสุดที่เป็นรถพรีเมียมแต่ว่าราคาก็ดันมาล้าน 3ประมาณเนี้ย นะครับชาร์จไว150กว่ากิโลวัตต์เหมือนกันนะครับวิ่งไกล550กิโลเมตรอะไรประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆรุ่นของคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นบนอย่าง Xpeng G6 Aion Hyptec HT ถ้ารุ่นที่แบบว่า ล่างๆลงมาหน่อยราคา ไล่ๆ1ล้านก็จะเป็นพวก Leapmotor C10 พวก Aion V อะไรประมาณนี้คือทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยสเปคเขาค่อนข้างจะเหนือกว่า Deepal S07 นะครับคือ Deepal S07 เดียวเขา อย่างเดียวที่โดดเด่นชัดๆคือเรื่องของดีไซน์ที่สวยทั้งภายในและภายนอกประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองเกมยังไงแล้วเนี่ยถ้าเป็นผู้บริหารของ Deepal นะ ยังไงก็ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะกระตุ้น ให้ ลูกค้าที่ชอบในดีไซน์ของ Deepal S07 นะครับได้หันมามองบ้างนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่า pain point นะ pain point คือเหมือนกับเป็นจุดด้อยของ product นั้นๆนะครับคือชาร์จช้าแล้วก็วิ่งไม่ได้ไกลมาก ถ้าแก้ 2 จุดนี้ได้ผมเชื่อว่า Deepal จะกลับมายืนหยัดนะครับเผลอๆอาจจะแย่งจ่าฝูงกลับมาจาก BYD Sealion 7 ได้ครับประมาณนั้นบอกแอดคิดว่า UT ชาร์จ DC 60 กิโลวัตต์เพียงพอไหมครับ คิดว่าเพียงพอครับ ยกตัวอย่างง่ายอย่าง Deepal S07 แบตเขาใหญ่ใช่ไหมแบตเขา 66 กิโลวัตต์อาวเขาชาร์จ 88 ประมาณนั้น แต่ตัวนี้ชาร์จ 60 จริงๆ มันก็ต่ำกว่ามาเล็กน้อยนะครับ ด้วยความที่ UT แบตก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ คือจะมี 50 ใช่ไหมกับ 60 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชาร์จ 60 กิโลวัตต์ในขนาดแบต 60 กิโลวัตต์อาวเนี่ยมันก็เหมือนประมาณ 1C นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าด้วยตัวรถที่ เป็นเจาะกลุ่มในตลาดที่กึ่งๆจะเป็นกลุ่มพวก city car eco car ประมาณเนี้ย ให้มาขนาดนี้ผมว่ามันโอเคแล้วนะ คือ เอาง่ายถ้าเขาให้เยอะกว่านี้มันก็ต้องแพงอ่ะ <laughs> คือประมาณนั้น เพราะฉะนั้นผมว่าสมเหตุสมผลครับ 60 กิโลวัตต์มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ใช้งานได้จริงนะครับ อย่างผมใช้ Deepal S07 อยู่ ชาร์จจริงๆ ถ้าไป แบรนด์ Elexa อะไรเงี้ย ก็เข้าแค่ 75 กิโลวัตต์นะ ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ไม่ได้ช้าขนาดนั้น ไม่ได้เร็วแบบเปรี้ยงป้างอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย Aion UT 60 กิโลวัตต์ผมมองว่าเพียงพอครับ เหมาะสมแล้วกับน้องเขานะ คือเป็นรถไซส์เล็กประมาณนั้นนะครับ คุณบรรโพสบอก REEV กับ DMI ตัวไหนน่าสนใจกว่ากันครับ ถ้าให้แอดแนะนำยังไงก็มองว่า REEV น่าสนใจกว่าครับ REEV ก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณ นิสสัน ที่เป็นขุมพลังแบบ e-power ครับประมาณนั้นคือคุณจะได้ feel ในการเหยียบที่เป็นรถไฟฟ้าเลยนะครับ จังหวะแซง จังหวะออกตัวเวลากลับรถอย่างเงี้ย เราต้องรีบเหยียบเพื่อให้ทำความเร็วถูกไหมคือได้เลยนะครับ ถ้าเป็นขุมพลังไฟฟ้ายังไงก็ แรงบิดเริ่มต้นเขาเนี่ยเยอะอยู่แล้ว แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งคือพอเป็น REEV แล้วเครื่องเขาไม่ได้มายุ่งกับล้อครับเขาทำหน้าที่ส่งกำลังไปที่ ไม่ส่งกำลังทำหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียวพูดภาษาบ้านๆนะมันก็หมายความว่าเครื่องเขาไม่ได้ทำงานหนักครับคำว่าปั่นไฟเขาก็ปั่นในรอบที่รอบต่ำของเขานั่นแหละไม่ได้สูงอะไรมากมาย นะครับพอเครื่องไม่ได้ทำงานหนักก็หมายความว่าคุณไม่ต้องมา บำรุงรักษา PM อะไรเยอะแยะอะไรประมาณนั้น อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยน ไส้กรองในระยะเวลาอันสั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มองว่า REEV เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่านะครับในภาพรวมนะ ครับอันนี้พูดตรงๆ ก็อีกเรื่องหนึ่งคือพอเครื่องมันทำหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียวไม่ได้ส่งกำลังมาที่ล้อเนี่ย ชิ้นส่วนก็จะไม่ซับซ้อนนึกออกไหม คือถ้าเป็น DMI เนี่ย เครื่อง ทำสองหน้าที่นะ ทั้งปั่นไฟ ครับ ปั่นไฟนะผ่าน gen แล้วก็ไปเก็บที่แบตเตอรี่ แล้วก็เครื่องก็ยังทำหน้าที่ส่งกำลังมาหาล้ออีก ในกรณีที่ต้องการรอบแรงบิดสูงๆแรงม้าสูงๆเนี่ย หมายความว่าเครื่องต้องแบกภาระ2อย่าง2ทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการทำงานหนักเนี่ยถ้าเทียบกันระหว่าง2ขุมพลังเนี่ยยังไง REEV ก็เบากว่านะครับพอเบากว่าโอกาสการสึกหรอ โอกาสที่เราจะ PM หรือว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองอะไรเงี้ยมันก็ จะน้อยกว่าประมาณนั้น นะครับ แต่ผมมองว่ามันก็จริงๆมันก็เล็กน้อยนะครับประมาณนั้นแต่ว่าถ้าให้เลือกว่าอันไหนดีกว่าก็คือ REEV ครับ